ถ้าไม่อยากให้มันมาล่ะมันจะไปยากอะไรท่านบอก เอ็งก็ลืมมันดิ เอ็งลืมมันได้ไหมล่ะ ไม่มีทาง ยกเว้นกรรมฐานอย่างเดียวนะ ฝึกจิตอย่างเดียวเลย ให้จิตอยู่ที่พระ จิตอยู่ที่พระ จิตอยู่ที่บทสวด จิตอยู่ที่หลวงพ่อที่ท่านบอกหลวงตาไว้นะ พอเอ็งฝึกพอเอ็งเริ่มสวดไปเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ใช่มันจะไม่มาที่บันทึก มาท่านบอกมาเป็นระลอกเลย บางทีสวดอยู่ดีๆเอาด่าพระแล้ว สวดไปดีๆเอาหงุดหงิดอีกแล้ว อันนั้นไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันมาแน่ๆถ้ามันมีท่านบอก สวดจน มันไม่มานั่นแหละ สวดจน มันเบานั่นแหละ